โดไทด์นะคะ แล้วก็แก้เรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงทำตาสองชั้นนะคะ
อืม
อืม
ก็อันนี้เริ่มไลฟ์แล้ว
เริ่มแล้วคือพี่มาจากที่ไหนอะครับ
อ่า
อ๋อพี่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
โอ
เมืองลูเซิร์น
้
โอ้
เมืองท่องเที่ยวค่ะ
โหทำไมพี่แบบบินมากี่ชั่วโมงเนี่ยพี่
11 ชั่วโมงค่ะ
ฮะ
11 ชั่วโมง
เพื่อมาทำสวยที่ธีรพรเลยเหรอครับ
ค่ะใช่เลยค่ะ
โอ้ยคน
คือตั้งใจมาท
ตั้งใจมาทำเลย
คือเมื่อปีที่แล้วพี่ทำอะไรไปครับ
เมื่อปีที่แล้วพี่มาทำ facelock ล่างบนนะคะ
สองช่วง
สองช่วงเพราะว่ามีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อย แล้วก็หางตา พออายุเยอะขึ้น ตอนนี้58ปีแล้วค่ะ
โอ้
ก็คือรูปนี้อันนี้คือรูปก่อนทำ ดึงหน้าเลยป่ะฮะเนี่ย
ำหน่อยพี่ชี้ตรงรูปหน่อยได้ไหมครับตรงไหนบ้าง
อันนี้คือก่อนทำ
อันนี้ อันนี้ก่อนทำนะคะ
จำหน้าตัวเองไม่ได้นะทำไมลังเล
อันนี้รูปพี่นะอันนี้รูปพี่นะ
เอ๊ะ เอ๊ะอันนี้รูปใครเนี่ยเหรอ
ทำไม ทำไมลังเลเลย
<laughs> ก่อนทำค่ะ
โอ้แต่ตอนนี้หน้าเปลี่ยนมากเลยเมื่อกี้ผมเห็นแบบเฮ้ยเอารูปใครมาตกใจเลย
อ่า
<laughs> AI ใช่ไหมคะ
ไปทาง AI แล้ว
<laughs> ของ
AI ยังไงเนี่ยอันนี้กดไลฟ์สดนะพี่ นี่ไลฟ์สดเลยนะผมซูมเข้าซูมออกเลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นี่ไม่น่าเชื่อว่าพี่แบบอายุ58
อายุ58ค่ะเพิ่งจะครบ58เมื่อเดือนกรกฎาที่ผ่านมานี้ค่ะ
โอ้
อ๋อครบ 58ด้วย
อ่า อ่
ค่ะ
นี่ถ้าไม่บอกอายุมีคนรู้ไหมเนี่ยว่า58แล้ว
า
อ๋อมีคนรอบข้างบอกว่าเออ อ่อนเยาว์ขึ้น
อืม
ได้สัก5 ปีก็ยังดีนะคะ
อืม
<laughs> แต่มีคนบอกว่ามากกว่านั้น <laughs> ก็โอเคค่ะ
แต่
ทำแล้วก็มีความมั่นใจขึ้นนะคะ
อืมก็คือพี่มาครั้งนี้รอบที่สอง
รอบที่สอง
อ่างั้น
รอบแรกมาเมื่อไหร่ครับ
เมื่อปีที่แล้วเดือนสิงหานะคะครบปีพอดี
เล่าเลยเล่าเลยพี่ ยังไงฮะแบบ
ตอนนั้นปัญหาคือยังไงครับ
facelock ปัญหาก็คือ ด้านข้างเลยค่ะ
อ่ะนี่ด้านข้าง
เนี่ย มันจะมีเหนียงแล้วก็ มีปัญหาแก้มห้อย
แก้ม อ่า
แล้วมาทำแล้วก็ทำให้หน้ามันยกกระชับขึ้นเรียวขึ้นนะคะ
อ่าก็คือไม่ชอบหน้าตัวเองที่มันห้อยที่มันตกที่มันดูเศร้า
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่พอดูแล้วรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ
อ่า อ่านี่นะครับคุณผู้ชมดูนะครับหางคิ้วหางตาตกหนังหย่อนคล้อยตั้งแต่บริเวณโหนกแก้ม ร่วง ร่วงลงมาจนถึงแก้มล่างนะครับในวัย58นะ
ค่ะ
ก็เลยยกดึงหน้าสองช่วงไป
ค่ะ
เมื่อปีกว่าแล้ว
ปีที่แล้วสิง
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
หา
ค่ะครบปี
อ่า
กับ
ปีนิด
ปีนิดๆค่ะปี
ปีนิดๆ
ๆอ่า
นิด
ก็คือ
ก็
facelock สองช่วงอย่างเดียวมีทำอย่างอื่นไหมมีทำอย่างอื่นด้วยไหม
ตอนนั้น
ๆอ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อ facelock อย่างเดียวเลย
อืม
อืม
facelock อย่างเดียวเลย
แล้วทีนี้ก็คือมาทำเอนโดไทต่อ
อืม
ค่ะอินเตอร์ไทยยกคิ้วสองกล้องนะคะ
อ่า
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
อ่ะหนึ่ง
แล้วก็มันทำให้ตาดูเศร้าดูตาไม่สดใสนะคะ
อ๋อก็คือรอบที่แล้วพี่ไม่ได้ทำตาไปเนาะ
ไม่ได้ทำตาไป
ก็เลยแบบมาปรึกษาเรื่องตารอบนี้
เอา ค่ะ ค่ะเอาทีละเฟสนะคะ
อ่า
คุณหมอก็เลยแนะนำทำเอนโดไท
ค่ะคุณหมอก็เลยสนใจแล้วก็เลยถามคุณหมอนะคะคุณหมอก็เลยแนะนำทำเอนโดไทด์แล้วก็ทำตาสองชั้นด้วยเลย
มันช่วยอะไรบ้างครับเอนโดไท
เอนโดไทด์มันก็จะช่วยให้ กล้ามเนื้อตาหรือด้านข้างเรามันกระชับขึ้น แล้วก็ริ้วรอยเมื่อก่อนจะมี
ครับ
ริ้วรอยตรงหัวคิ้วนะคะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ
อ๋อเป็นขีดเลยอย่าง
ครับ
เป็นขีดค่ะแล้วก็คุณหมอก็จะยกคิ้วแล้วก็
นี้ใช่ไหมฮะ
ดึงกล้ามตรงนั้นกล้ามเนื้อตรงนั้นออกให้นะคะ
อ่า
อื ม
ก็คือ Endo Brow Lock เทคนิค Endo Brow Lock นะครับก็คือเป็นการใช้
ค่ะ
Endotine นะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคของธีรพรนะครับมันต่างจากที่อื่นยังไงพี่ลองอธิบาย
ค่ะ
Endo Brow Lock หน่อยมัน
โอ้ไม่เคยไปที่อื่นก็เลยไม่รู้เพราะตรงมาที่ธีรพรเลย
มัน มัน
อ่า
มันบวมมันช้ำไหมอ่ะความรู้สึกรีวิวให้ฟังหน่อย
เอ่อ ตัวพี่เองอ่ะเป็นคนบวมง่ายช้ำง่าย
อ่า อ่า
ค่ะ
มันก็เลยแบบ มีค่อนข้างบวม
ค่อนข้างบวม
อ่าเสร็จแล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมพี่
ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ
ไม่ปวดเหรอ
ไม่ค่ะไม่
คือผมเห็นบาง
แต่ให้ระวังเรื่องอาหาร
อ๋อ
ค่ะคือจะไม่ทานพวก ของชอบนี่ก็คือส้มตำปลาร้านี่คืองดเลย
อ๋อ
อันนี้งดเองเนี่ยหมอบอกให้งด
<laughs> งดเอง
อ๋องดเอง
งดเอง
ค่ะ
นะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือ Endo Brow Lock ของเราก็คือทำเสร็จใช้ชีวิตได้ปกติไม่ต้องนอนพักฟื้นไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับความบวมความช้ำก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะค่ะกลับบ้านได้เลย ค่ะ
อืม
ก็คือเขาจะช่วยเรื่องหัวคิ้วยกขึ้น
ค่ะ ยกขึ้น
แล้วก็ชั้นตามันก็จะเปิดกว้างขึ้น
ชั้นตาเปิดกว้างขึ้นดูตาสดใสละมุนขึ้น
อ่า
อันนี้คนรอบข้างบอกนะคะ
อืมอ๋อนี่แสดงว่ากลับไปนี่คนทักเยอะเหรอฮะ
<laughs> ค่ะก็มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้าน
เขาว่าไงฮะ
เขาก็บอกเออดูละมุนขึ้นดูตาสดใสขึ้น
อ๋อ
ดูดีขึ้นนะคะ
ดูดีขึ้นแต่ไม่ได้ถึงขั้นแจ้งตำรวจจับแบบเอ้ยใครมาบุกรุกบ้าน
<laughs> แต่ว่า กลับไปนี่ก็ต้องขอใบรับรองแพทย์นะคะเดี๋ยวเข้าสวิสไม่ได้
อ๋อ
<laughs> หน้าเปลี่ยน
อ่
ยื
<laughs>
า
นยันว่าหน้าเปลี่ยน
เข้าสวิตช์ไม่ได้
แต่ที่แน่ๆบัตรธนาคารนะคะต้องไปติดต่อธนาคารใหม่
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องสแกนใบหน้านะคะ
อ๋อสแกนไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่าน
จะดีใจหรือเสียใจดีฮะเนี่ย
โอ้สแกนหน้าไม่ผ่านเลยนะเนี่ย อืมแล้วรอบที่แล้วเราพี่ดึงหน้าไปอย่างนี้พี่ต้องทำพาสปอร์ตใหม่ไหม
เออ
<laughs> อ๋อไม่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 ต้องค่ะ
อ๋อ แล้วรอบเนี้ย
รอบนี้ก็ไม่ไม่อะไม่
ไม่
<laughs>
ไม่
นะตมเขาถามไหมฮะ
เออ
นี่ใช่ยูหรือเปล่า
เออ แต่ก็คือดึงหน้าไปสองช่วงแล้วแล้วกลับมาทำเรื่องตาต่อเนาะ
ค่ะ
โอ้มันก็เลยดูแบบดูหวานขึ้นดูแบบ
ค่ะค่ะจริงๆภาพนี้มันเป็นภาพ
เมื่อ
พี่ไม่แน่ใจนะ
ก่อนดึงหน้าพี่
ก่อนดึงหน้าใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ก่อนดึงหน้า
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
ไม่นึก <laughs> ค่ะ
จำหน้าตัวเองไม่ได้แล้วเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าที่ธีรพรเนี่ยลูกค้าที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมาที่นี่เยอะมาก
อ่า
เพราะว่าการทำสวยที่นี่เนี่ยใช้เวลาไม่นานอย่างเนี้ย2 อาทิตย์
ครับ
ค่ะ
ชิลละสวยละ
ได้
กับสวิตได้
กับสวิตได้นะก็คือเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคของธีรพรโดยเฉพาะทำ
อืม
ค่ะ
เสร็จปุ๊บสามารถกลับบ้านได้เลยใช้ชีวิตได้ปกติเที่ยวได้นะครับผม
ค่ะเที่ยวได้ปกติ
ได้
อันนี้ระหว่างช่วงอาทิตย์แรกก็ยังไปเที่ยววัดอรุณเลยระหว่างทำยกคิ้วเอนโดไทนะคะแล้วก็ตอนบ่ายกลับมาอีกวันรุ่งขึ้น ก็มาทำผ่าตัด ตาสองชั้น
อ่า
อืมโอ้
คนละวันนะคะ
ก็คือไปเที่ยวไปอะไรได้ปกติเลย
ก็ระหว่างรอผ่าตัดก็ ตาก็ไปเที่ยววัดอรุณก่อน2 ชั่วโมง
อ่า
ค่ะ
นะครับก็นี่เดี๋ยวพี่เนี่ยเห็นพี่เขาแต่งสวยนะครับเดี๋ยวเขาจะไป
อ่า เดี๋ยวไปดินเนอร์ต่อกับพี่
ดินเนอร์ต่อนะฮะเออ
ค่ะจะไปดินเนอร์ต่อค่ะ
ไปโชว์ใครพี่ไปโชว์ความสวยให้ใคร
อ๋อ <laughs> ให้คุณสามีค่ะ
อ่า
เอา โอ
มีนัดมีนัด
้
มีนัดมีนัด
วันนี้มีนัด
มีนัดนี่
เราเลยต้อง
ต้องเร่ง
รบกวนไม่นาน
ค่ะค่ะ
อ่า
นะฮะอ่าโอเคอ่ะสุดท้ายทิ้งท้ายหน่อยฝากอ่ะดูดูเทียบกันอีกทีหนึ่งฮะ
อ่า อ่าอันนี้ก็
ฝากถึง
คนที่อยู่ต่างประเทศ
คนที่อยู่ต่างประเทศ
ฝากถึงคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะตามมานะคะที่ธีรพรคลินิกค่ะโรงพยาบาล
อ่า โรงพยาบาลครับพี่
ธีรพรโรงพยาบาลธีรพรค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนทำแต่สมัยเป็นธีรพรคลินิกนะคะ
อ่า
อ่
อ่า
ก็เลยติดภาพจำ
า
อ่า
แต่ตอนนี้เป็นโรงพยาบาลธีรพรแล้วค่ะ
ก็เออผมถามนิดนึงทำไมถึงเลือกธีรพรนะพี่
มั่นใจว่า
ตั้งแต่แรกอ่ะพี่
ตั้งแต่แรกพี่ดูรีวิว
อ่า ก็แสดงว่ารู้จักพวกผม
เอ่อ
ใช่ไหม
ดูรีวิวใน Facebook
น่ะ
แล้วก็เลยตามมา
อ๋อ
ค่ะ
ดูไลฟ์สดไหมพี่
น่าจะไลฟ์สดอะค่ะ
อ่าก็จำเสียงพวกผมได้แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวคราวนี้พี่กลับไปดูไลฟ์สดของพี่เองนะแล้วก็ไปดูว่าพี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่า
อ่าโอเควันนี้ขอบคุณนะ
โอเค
ค่ะค่ะ
ครับ